เสี่ยคอบร้า เอาลีดดั้มซิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับเมืองไพรดั้มซิ่งเหมือนเดิมแล้วพี่น้อง <laughs> ท่านนี่ใครอยู่มัน โชเฟอร์น้อย อ๋อ สายไฟเด้อปีเอ้ย ฝาแฝดครับ175นะครับ ฝาแฝด เสี่ยปิ๊กครับ เสี่ย คอบล่านะครับ <laughs> แยกเรา <laughs> ไปกินข้าวก่อนครับ โซเฟอร์หิวข้าวว่าซั่น <laughs> แต่เช้ามาว่ากินท่านได้กินข้าวอยู่ข้าวแต่น้ำเวียก เสี่ยคอบล่าเพิ่นจอดทาแล้ว ผู้บ่าวลีดหน่อย เอาหนีเลยบ่ ใช่ล่ะ คือบ่มีร้านค้านี่ใช่ล่ะร้านค้า
ร้านไหนไอ้ ร้าน โอ้คุณครับ
ฮะ
นี่อยู่ไหน
โอ้บ่ อ่ะ จอดกินข้าวกันพี่น้อง โชเฟอร์หิวข้าว เอาจอดกินข้าวกันพี่น้องจะเข้า อ่ะ กินข้าวครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ขาโสดขาโสดที่เขาเป็นขาโสด
อากาศร่มรื่นครับ กินก๋วยเตี๋ยวกันพี่น้อง
เนี่ยมีหมู ต้องมีรถเกียร์
กินจอดกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกันพี่น้องปะ ได้เวลาเฮาไปยาวต่อ ขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวหลายๆ เดี๋ยวมาแวะไหมครับ เสียนุดัมซิ่ง โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นคักขนาดเลย เป็นไดภายในล็อกกี้
บ่ที่หรอก
โอ้กะเทปานมันละ อ่ะเสียนุ
จัดจ้านในย่านนี้
จัดจานในย่านเสลภูมิ <laughs> โอ้ เอา ยาวต่อครับ อิ่มท้องระบาดนี่ ผู้ขับกับอิ่มผู้ไทยกับอิ่ม สู้ ทีมงานดั้มซิ่งเมืองไพร ไปลุยกันต่อพี่น้อง วันนี้อยู่กับผู้บ่าวปิกนะครับเสี่ยปิกทางบ้านเมืองไพรครับ ไอ้หนุ่มรูปหล่อไฟแรง เสียงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เครื่องไทยบ่ได้ปิก เครื่องไทย
เครื่องแปดครับ
ฮะ
เครื่องแปด
แปดบ่ สุดยอดสุดยอด อ่ะ
อายุเตือนเตือน
เอานี่เลยบ่ ทางฝุ่นบ่ทันมาเลย บ้านโศกม่วง โศกม่วง โอ้ไผ่เพียบของกินเพียบ ขนาดเลยมื้อนี้
เลือกเอาเลย
เลือกอยู่เลือกกินเลยพี่น้องมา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 หมานคักมื้อนี้ผม มากับเสียนี่ ท้องอังไปเบิดอรดมื้อนี้ เอามาถึงปากบ่อแล้วพี่น้อง อ๋อเสียกามาหอดเพิง ไว้แต่ว่า ตอนจอดซื้อแนวกินเดิน ไปเดี๋ยวจังใด จังอันนี้เดี๋ยวมันสิไปน้ำ
ครับครับครับ
เอาอยู่นี่แน่จักหน่อยแล้วก็ไปพุ่นน้ำ อ่ะมาอยู่เพิ่งเจ้า PC 200เฮาบาทนี่พี่น้อง อ่ะ เท่บ่พี่น้อง นี่ นี่แหละครับ เสียปิ๊ก เมกาซีรีส์500พี่น้องนี่175แรงมาครับ ฉายาของคนยักษ์เขียวนะครับเสียปิ๊ก ดั้มซิ่งเมืองไพร อายุครับ โคมัสสุนะครับวันนี้ PC 200นะครับMO ครับ รุ่น8พี่น้อง เจวันนะครับทีมงานเจวันนะครับสำหรับแมคโคร อันนี้ลิดน้อยดั้มซิ่งพี่น้อง ของเสียคอบล่าเนาะครับ เพิ่นไปจอง อีกคันหนึ่งนะครับมาแต่อูรัดดานะครับ เป็นล็อกกี้นะครับ195แรงมานะครับ เดือนหน้าน่าจะมาถึงทีมงานนะครับ ไป เสียปิกนะครับ เจ้า นี่คู่แฝดครับ แฝดกับเจ้ายักษ์เขียวนะครับ175แรงมาคือกันพี่น้อง ของ เสียคอบล่านะครับ หรือว่าเสียทิพยมนตรี เมืองไผ่ดั้มซิ่งพี่น้อง นี่แหละครับอันเสียทิพยะ เสียทิพยมนตรี ฤทธิ์น้อยดั้มซิ่งนะครับเพิ่นเป็นโซเฟอร์มานี่175แรงมาพี่น้อง จากน้อยเพิ่นก็ถอย ล็อกกี้อีกคันหนึ่งครับเดี๋ยวนี้เพิ่นสั่งไว้แล้วนะครับอู้ไหน
รัดดาครับ
อู้ระดาเนาะ
รัดดา
อู้ระดาทั้งพาดเฮาชุมพล
ตุลาตุลาตุลาเห็นกัน
ครับเดือนตุลาเพิ่น จังสิไปเอามาเนาะครับ เมืองไพรดั้มซิ่ง ทีมงานก็สิได้ ผู้ใหม่เขามาร่วมงานเนาะครับเป็นรุ่นล็อกกี้195บ่
แล้วก็หา
195 109แต่งเต็มจัดเต็มเลยครับ
แต่งเต็ม
อยู่กับพี่ซี่มื่อนี่ MO นะครับมื่อนี่
จานเปียจานเปีย
จานเปีย
เปียเปีย
จานเปียนะครับโซเฟอร์ ผู้เพิ่นขับแมคโครนะครับ ไปแล้วครับ คักขนาดได้ลิดน้อยดั้มซิ่ง เอาเสียนุดั้มซิ่งครับ พี่ล็อกนะครับ อันนี้195แรงมาครับ เสียนุ ดั้มซิ่ง อากาศร้อนครับมื้อนี้ มื้อใดบุฝนสินำมาอีกพี่น้องตกวัง 2-3 มือครับ เสียนุดั้มซิ่ง จัดเต็มพี่น้อง195แรงมาครับ เที่ยวละ300พี่น้องนี่แล่นไปทางเมืองศรีเฮาครับ รถดับได้200นะครับ โอ้ เจ็บครับพี่น้องเอ้ยเสียงนี่ มา195ครับนี่195รถดำ12คันพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าแล่นไก่แน่พี่น้อง ไปกลับ โอ้14 กิโลครับ ไป7 โลมา7 โลพี่น้อง แต่ว่า เที่ยวละ300ครับ แบ่งแมคโครไป100เหลือ200ครับรถดำ195ครับ มาแล้ว อันนี้เป็น175แรงมาพี่น้องนี่ สมอนายักษ์เนาะครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมาโคตรแท้ อ่ะ เจ้าเจ้าเจ้า โอ้175แรงม้านะครับ เป็น สมอเงินเนาะครับ นะ175ป่ะครับ
แมนครับ175ครับ
175เนาะ
แมนครับ
สมอเงิน สมอเงินหน้ายักษ์ โอเค ครับ เที่ยว300วะนี่
แมนครับ
รถดำได้200ป่ะ
แมนครับ
โอเคครับ ซื้อวางไหนครับ
ซื้อแซนครับ
ฮะ
แซน
แซน
ครับผม
โอเคครับบาวแซนนะครับบาวแซน
แซนครับ
บาวแซนบาวแซน โอเคครับ175ครับนี่ เป็นสมอนายักษ์พี่น้อง เนี่ย บาวแซนว่าสันนะครับเป็น เที่ยวละ300พี่น้อง รถแมคโครเอาไป100ครับรถดำได้200พี่น้องแล่นไปกลับ14 โลพี่น้อง นะครับไป โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง นะครับ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับปราศจากโรคภัยทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ